ข้าวที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลูกๆทุกคนนะคะ ไปปักดำกันในวันที่ 8 ตุลานะคะ
กราบเรียนท่านดร.เปลื้อง และก็คณะทีมงานจากมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะท่านผู้ใหญ่พนม ผู้ใจดีท่าน ผู้ปกครองนักเรียน คุณย่าคุณยายของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนประดู่ทุกท่านนะคะดิฉันในนาม ของ คณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านดอนประดู่และนักเรียนทุกคนนะคะก็มีความปลาบปลื้มนะคะปลาบปลื้มและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทางมหาวิทยาลัยทักษิณและท่านผู้ปกครองเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญของโรงเรียนบ้านดอนประดู่นะคะเราข้าวมามอบให้กับโรงเรียนบ้านดอนประดู่โรงเรียนเดียวนะคะก็มีความปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เมตตาเด็กๆทุกคนนะคะ
นะครับก็วัตถุประสงค์ของเรานะครับในการ จัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่า ทางชุมชนร่วมกับ สถาบันปฏิบัติการชุมชนร่วมกับเทศบาลนะครับได้จัดดอนประดู่นาวานขึ้นมาเนี่ยโดยให้ ทางโรงเรียนนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรม ที่ผ่านมาเนี่ยข้าวเนี่ยมันได้ไม่มากนะครับปีนี้ก็เลยคิดใหม่ขึ้นมาว่า ขอระดมจากชุมชนนะครับเพื่อมาช่วยเหลือให้เด็กได้พอเป็นอาหารกลางวัน
พวกเรากินข้าวมาข้าวที่ปลอดสารพิษทำให้มันสมอง ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดี ข้าวแต่ละเม็ดที่เรากินที่เรารับประทานเข้าไป มีคุณภาพหรือว่ามีคุณภาพนะครับถือว่ามีคุณภาพมากที่สุด เพราะข้าวของเราเป็นข้าวอินทรีย์ รู้สึกภูมิใจไหมครับที่ได้ลง ไปในท้องทุ่งนาวันนั้นใครลงบ้างยกมือดิ โอ้ ลงหมดทุกคนเลยภูมิใจไหมครับภูมิใจไหม
วันนี้ผม ในนามของตัวแทนมหาวิทยาลัยทักษิณ รู้สึก ปลาบปลื้มนะครับแล้วก็ดีใจ มากๆที่ได้เห็นภาพ ของการสานสัมพันธ์ ไข่ใยระหว่าง ชุมชนกับโรงเรียน นะครับ ซึ่ง หาได้ยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งลูกๆของเรา นะครับชุมชนไม่ต้องการเพียงแต่จะมามอบ ข้าวไว้ให้เด็กกินอย่างเดียว แต่ทางชุมชนบ้านกล้วยเภาได้เอาหัวใจมามอบให้กับทางโรงเรียนกับคณะครูกับลูกๆด้วย วันนี้ชุมชนเหมือนกับทอดสะพานมาแล้วนะครับ เพราะคุณครูใช้สะพานเส้นนี้ เดินลงสู่ชุมชนให้ถี่เพิ่มขึ้น จับมือกันให้แน่นเพิ่มขึ้น นะครับเพราะสิ่งที่เราทำเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะเกิดขึ้นกับ โรงเรียนและกับชุมชน
อันนี้ออกมาแล้วนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ใส่ผ้าพันอะไรคะ